ปิยบุตรเชื่อก้าวไกลไม่ถูกแปดพรรคร่วมหักหลังเลือกประธานสภา ปิยบุตรเลขาธิการก้าวหน้าเชื่อก้าวไกลไม่ถูกพรรคร่วม หักหลังเลือกประธานสภาชี้ยึดเจตนารมณ์ของประชาชนเลือกมาแล้วย้ำพรรคอันดับหนึ่งต้องได้เป็นประธานสภาไม่โดดเดี่ยวพร้อมเป็นได้ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้ากล่าวถึง การถกเถียงเรื่องตำแหน่งประธานสภาที่ยังตกลงกันไม่ได้ระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเท่าที่นายประเสริฐจันทรวงทองสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า กล่าวถึงข้อถกเถียงเรื่องตำแหน่งประธานสภา ที่ยังตกลงกันไม่ได้ระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เท่าที่นายประเสริฐจันทรวงทองสสบัญชีรายชื่อ และเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้ออกมาพูด ว่าจะมีการพูดคุยกันระหว่างคณะ เจรจาทั้งสองฝ่าย ได้ออกมาพูดว่าจะมีการพูดคุยกันระหว่างการเจรจาของทั้งสองพรรคให้พูดคุยกันรู้เรื่อง ส่วนตัวเหมือนเป็นคนนอกไม่ขอแสดงความเห็น แต่ก็มองว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญ ถ้าพากันไปอย่างราบรื่นไม่มีข้อขัดแย้งกันมากนัก จึง เป็นที่คาดหมายว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างรวดเร็ว จะได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกทั้งสองพรรคเข้ามาย้ำประชาชนเลือกพรรคก้าวไกล สิบสี่ ล้านเสียงพรรคเพื่อไทยเกือบ สิบเอ็ด ล้านเสียง จึงเป็นหน้าที่ของคณะเจรจาทั้งสองพรรค ควรจะแปลเอาคะแนนเสียงของทั้งสองพรรคกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง ให้ออกมาเป็นตัวประธานสภาและนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งในครั้งนี้